สอนอ่านค่าทัวร์นาเมนต์นะครับในแอป PP Poker แบบมือโปรเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นนะฮะตอนนี้อยู่บนคลับ Sexy Fish Inter นะ เป็นคลับที่มีทัวร์ค่อนข้างเยอะทั้งวันเนี่ยแหละ ก็เลยจะเป็นคลับที่เราสามารถมาอ้างอิงได้นะหนึ่งฮะดูชื่อครับ ชื่อทัวร์นาเมนต์จะบอกอะไรบ้าง ชื่อทัวร์นาเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกชื่อรายการเงินรางวัลการันตีนะฮะ Two Down Showdown นะ $2 Showdown นะเท่ากับว่าทัวร์เนี้ยคือลงทะเบียน 2 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ no rebuy no rebuy no add on นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาได้ไม่งงกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนภาษา โอเคฮะ มา อย่าท้อนะ <laughs> เวลาเจอภาษาอังกฤษจะท้อฮะหนึ่งฮะ ก็ให้ดูครับว่าชื่อเนี่ยเป็นชื่อของทัวร์นาเมนต์นะครับ 40K Money Maker 40K ก็เหมือนกับว่าเป็นรางวัลการันตีอะไรประมาณนี้ฮะถ้าเป็นตั๋วเนี่ย อ่านดีๆนะ ticket เนี่ยเนี่ยคือ ticket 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 คืออะไร ticket คือตั๋วรางวัลจะเป็นตั๋ว รางวัลที่ได้จะไม่ได้เป็นเงินนะครับ จะได้เป็นตั๋วเพื่อไปแข่งรายการใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม่รู้เลยแล้วแต่คนนะนะ บางคนทุนไม่เยอะก็สามารถซื้อได้นะครับ <coughs> มาอ่านต่อฮะ ภายนอกนะก็จะบอกอะไรเราไม่ได้มากนะครับ บอกได้แค่ว่า buy in เท่าไหร่นะ buy in เท่าไหร่ อันนี้ buy in 10 buy in เป็น2ดอลลาร์1ชิปเท่ากับ33บาท ก็ไปตีเองนะ อันนี้ buy in 10ดอลก็เท่า300กว่า 50 ดอลก็ประมาณพันกว่า1,600 1,500อันนี้ buy in 15 ดอลอะไรเงี้ย ก็ไปเทียบมันอยากจะยางเอานะครับ แล้วก็จำนวนผู้เล่นนะครับ ตอนนี้เหลือ 100 คนจากทั้งหมด 800 คน22 คนจากทั้งหมด 59 คนอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้คือเวลานะครับ เวลาที่แบบว่า blind จะ up เนี่ย ใช้เวลา 10 นาที 10 นาทีนี่ถือว่าค่อนข้างเหนียวนะ ก็จากถามผมจากประสบการณ์นะทัวร์ที่เป็นเทอร์โบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาทีครับ กลางๆก็จะประมาณ 8 นาที8 นาทีถึง 10 นาที ถ้า 12 ถึง 15 นาที 16 นาทีเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นทัวร์ที่แบบซีเรียสละ ทัวร์ที่แบบว่าเงินรางวัลสูง blind เลยไม่ค่อยขยับนะครับ <coughs> มา ต่อไปเรามาอ่านค่าในข้างในเนี่ย prize pool ฮะ prize pool ตรงนี้ก็คือรางวัลการันตีนะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีรางวัลการันตีจากที่เขาเขียนมาเนี่ย 40K ละเบื้องต้น แต่ถ้าคนลงสมัคร มีคนโทรมาแป๊บนึงครับปิดเสียงไปก่อน แต่ถ้ามีคนสมัครเยอะเนี่ย ก็เราสามารถในรางวัล prize pool เนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกตามคนสมัครนะครับ buy in buy in ก็อย่างที่บอกนะ buy in เท่าไหร่ 45บวก5คืออะไร 45บวก5คือ 50 นั่นแหละ แต่ 5 นี่คือเขาเก็บไว้เป็นค่าตงนั่นนะ เอาง่ายๆนะ Entry ก็จำนวนคนที่เข้าร่วมนะครับ100กว่าคนต่อ 400 คน Entry Range ก็รองรับทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ต้องรองรับทั้งหมดต่ำสุด 5 คนถึง 7,000 คน Start Chip Starting Chip ก็คือชิปเริ่มต้นมีเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ชิปส่วนใหญ่มีเท่าไหร่ฮะ เป็นแสนนะ แต่ว่าโดดตอนนี้ไม่น่าทันละ <laughs> Rebuy ครับ Rebuy คือถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเล่นแล้วตก เราไปตกเลยเนี่ย เราสามารถซื้อกลับไปเพื่อเข้าไปเล่นใหม่ได้ไหม เล่นได้ฮะ แต่คือเราจะซื้อเข้าไปได้เล่นใหม่ได้แค่ 3 รอบนะฮะ ส่วน Add on นะครับ Add on คือมันจะมีช่วง Register เนี่ย มันจะมี Register เดี๋ยวผมไปเปิดอันอื่นให้ดูนะ นี่ฮะ Register End ก็คือปิดลงทะเบียนไปละ กับ Register Close เนี่ย Register Close นี่คือมันยังไม่ปิดรับสมัครครับ สามารถเข้าไปเนี่ย สามารถกด Register ได้นะ จนอีก 30 นาทีนะ แต่ส่วนไอ้ Register In เนี่ย เราไม่สามารถกดสมัครได้ละ แล้วกดได้ตรงนี้ก็คือไป Observe Observe ก็คือการดูทัวร์นาเมนต์นะครับผม แล้วก็ Add on เนี่ย ก็คือหลังจากปิดทัวร์นาเมนต์ปิดที่ level 17 เนี่ย เขาจะให้เพิ่มชิปได้รอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง Add on เนี่ย เราต้องเสียค่า buy in เพิ่มอีก 1 ครั้งนะฮะ แล้วก็จะได้ชิปเท่ากับ 2 เท่าของ starting hand starting chip นะครับ เท่ากับว่าเราเสียเงินอีก 50 เพื่อได้แลกชิป 30,000 นะ ก็ค่อนข้างคุ้มนะ และนี่ก็เบรกก็ไม่มีอะไรบ้างครับ ก็บอกว่าเบรก 5 นาทีทุกๆ 55 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็น blind structure นะครับ ก็ไว้ลงกลยุทธ์นะสำหรับคนที่เป็นโปรนะ ว่าแบบว่า เฮ้ย blind นี้คุณต้องทำยอดเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้น่าจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับผม เนาะยังไงก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ